สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะพบผมอีกครั้งหนึ่งก็คิดว่าเพื่อนทุกคน คงจะมีเรื่องราวในอดีตนะฮะทั้งเป็นเรื่องที่ดีไม่ดีสนุก คะปนกันและเชื่อว่าหลายๆท่านช่วงชีวิตวัยรุ่นเป็นช่วงชีวิตที่น่าจดจำนะฮะ ผมเองก็เช่นกันนะฮะเราเคย อยู่ในช่วงชีวิตที่สนุก มีหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เราก็ผ่านมันมาแล้วแล้วหลายหลายเหตุการณ์ในนั้นเชื่อว่ายังอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะฮะในช่วงวัยรุ่นตอนต้นนะฮะ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมว่างก็ทำให้มีเวลาคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆคิดถึงเพื่อนฝูงเก่าๆทุกคนนะฮะแล้วก็ คิดถึงโรงเรียนสถาบันที่ผมเคยเรียน หนึ่งในนั้นที่วันนี้จะขอพูดถึงคือโรงเรียนช่างกลบุรณพนธ์ ขอแนะนำตัวเองในฐานะเด็กช่างกลเก่า ผมช่างกลบุรณพนธ์รุ่น 17 นะฮะคณะสาย 207 นะฮะตัวช่างกลตอนนั้นนะฮะก็ ก่อนที่ผมจะเข้าเรียนในสถาบันแห่งนี้ผมได้จบมัธยมตอนต้นและเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ศึกษารุ่น 68 ปี 2534 นะฮะก็เรียนได้แค่เดือนเดียวนะฮะใช่ เนื่องจากไม่ชอบที่จะต้องใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เป็นอะไรที่มันไม่ใช่อยู่แล้วตั้งแต่ต้นแต่เหตุที่ลงไปเรียนที่อำนวยศิลป์นั้นเพราะว่าคุณแม่อยากให้เรียนมัธยมต้น แต่อะไรที่มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่นะฮะหลังจาก1เดือน ที่ผมเรียนอำนวยศิลป์ก็ทำให้ผมรู้ว่าผมไม่สามารถจะเรียนที่สถาบันนั้นต่อได้แล้วก็ทางสายมัธยมต้น ทางสายมัธยมปลายคงไม่ใช่สายที่ผมต้องการ นะจึงทำให้ผมเบนเข็มเข้าเรียนศึกษา โรงเรียนอาชีวศึกษา ซึ่งในช่วงนั้นผมก็มุ่งหวังที่จะเข้าไปในโรงเรียนสถาบันศึกษาช่างกลบุรณพนธ์ แต่เนื่องด้วยชื่อเสียงของโรงเรียนในขณะนั้นนะฮะและจากการที่คุณพ่อคุณแม่ไปถามเพื่อนฝูงแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกท่านไม่มีใครเห็นด้วยและไม่มีใครให้ผมเข้าเรียนณสถาบัน ช่างกลในเวลานั้น จึงทำให้ผมต้องเรียนสถาบันโรงเรียนเทคโนโลยีเอกชน ซึ่งคุณพ่อเลือกให้ก็คือโรงเรียนเทคโนโลยีอุตสาหกรรมกรุงเทพผมเข้าเรียนต่อที่เทคโนโลยีอุตสาหกรรมกรุงเทพรุ่น 22 ปี 2534 เรียนได้ 1 เทอมกับอีก 1 เดือน นะฮะพอขึ้นเทอม 2 เดือน 1 ก็มีเหตุการณ์สำคัญในชีวิตเกิดขึ้น จนทำให้ไม่สามารถที่จะเรียนที่สถาบันแห่งนั้นได้ จึงทำให้ผมต้องออกกลางเทอมนะฮะ แล้วตอนที่ออกมากลางเทอมนั้นก็จริงๆก็ ตั้งใจให้คุณพ่อคุณแม่พาไปสมัคร เข้า ที่เรียนที่สถาบันศึกษาช่างกลบุรณพนธ์แต่ ครับหลังจากที่ผมออกจากโรงเรียนเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพรุ่น 22 ก็ได้ย้ายช่วงนั้นเคว้งนิดหน่อยนะฮะก็มีหลายโรงเรียนและเพื่อนฝูงหลายสถาบันชวนให้ไปเรียนนะฮะก็ตัวผมเองก็มีเข้าไปสัมผัสไปสมัครเรียนนะฮะ2โรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้าน ก็คือโรงเรียนไทยสุริยะมินบุรีและก็เทคโนโลยีดุสิตนะฮะแต่ก็สุดท้ายเลือกที่จะโรงเรียนเทคโนโลยีดุสิตนะเทคโนโลยีดุสิตกับไทยสุริยะมินบุรีนั้นเปิดใกล้เคียงกัน นะฮะในปี 34 35 ไทยสุริยะมินเปิดปี 35 เทคโนโลยีดุสิตเปิดปี 34 นะฮะก็คือรุ่นที่ผมเรียนคือรุ่น 02 ของเทคโนโลยีดุสิต นะฮะรุ่นผมก็มีเล็กวังทอง เคบูปายอินนะฮะแล้วก็ ดลประชาชื่นก็หลายท่านเพื่อนฝูงในยุคนั้นหลายคนนะฮะก็ ช่วงที่เรียนเทคโนโลยีดุสิตก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ผมประทับใจ มีเพื่อนฝูงหลายคนที่ค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างจะเฮฮา เรา ช่วงที่เราเรียนเราตั้งปณิธานว่าจะต้องทำให้โรงเรียนดัง นะฮะช่วงนั้นเพื่อที่ให้ น้องๆรุ่นถัดมา นั้นได้ ดำเนินรอยตาม อะไรประมาณนั้นนั่นคือช่วงที่เราคิดกันตอนอยู่เทคโนโลยี แต่ว่าถึงจะมันและสนุกยังไงมันคงไม่สุดนะฮะ ในปี 2535 นะฮะเทอม 2 ผมได้ย้ายจากเทคโนโลยีดุสิตนะฮะด้วยเหตุผลคือ ถูกอาจารย์ปรีชาศรีสง่าผอ.ในสมัยนั้นท่าน ให้ออกก็อาจจะมีเหตุผลของท่านและก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่า อาจจะเป็นว่าผมขาดเรียนบ่อยแล้วก็ตามเพื่อนเยอะนะฮะหลังจากออกแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างจะ ปล่อยละตอนนั้นท่านก็จริงๆไม่สนับสนุนให้เรียนละเทคโนกับเด็กหรือโรงเรียนเกี่ยวกับสายอาชีวะ แล้วผมก็ คือจริงๆคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ไปสมัครเรียนให้ช่วงนั้นก็ให้ เพื่อนท่านหนึ่ง ซึ่งคิดว่าน้องๆโรงเรียนอาชีวะหลายๆสถาบันอาจจะรู้จักก็คือกบนะฮะกบช่างกลหรือกบตลิ่งชันหรือกบพกท นะฮะกบเดียวกัน ไอ้เจ้ากบนี่อยู่หลายสถาบันมากก็เป็นคนไป เซ็นเป็นผู้ปกครองให้นะฮะจริงๆกบกับผมนั้นเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เทคโนโลยีดุสิตแต่ว่ากบออกก่อนผมนะฮะกบออกแล้วก็มาเข้าที่ช่างกลบุรณพนธ์รุ่น17รุ่นเดียวกันแต่ว่ากบเข้าเรียนในเทอมแรกผมเข้าเรียนในเทอม2นะฮะกบบ้านอยู่รังสิตผมบ้านอยู่รามอินทราแต่ก็กบก็นั่งโรงเรียนนั่งโรงเรียน โรงเรียนด้วยกันนะฮะ กับกบบุรณพลหรือกบพาณิชย์กรุงเทพกบพาณิชย์ตลิ่งชันก็คือกบเดียวกันนะฮะก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน โดยส่วนตัวผมเรียนปวช 4 สถาบัน 6 ปี แต่สำหรับเจ้ากบนั้นเรียน 6 สถาบัน 9 ปี ซึ่งผมคิดว่ามันเยอะน่าจะเยอะสุด ในบรรดาสายอาชีวะยุค 90 ละที่เรียนนานนะฮะพวกเราช่วงนั้นที่เรียนกันเยอะหลายปี ผมเชื่อว่าเราไม่ได้โง่ครับ แต่ว่าเรารักสถาบันรักเพื่อนฝูง ก็ในตอนนี้เราจะมาเข้าถึงสิ่งที่จะพูดถึงในวันนี้นะฮะก็คือ ชีวประวัติของช่างกลบุรณพนธ์นะฮะผมก็กล่าวนำตัวเองไปแล้ว แต่คงไม่ได้พูดถึงประวัติอะไรผมเยอะ แต่จะพูดถึงสถาบันที่ผมรัก แล้วเพื่อนๆคนรัก แล้วมันเป็นสถาบันที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจที่เราเคยเรียนสถาบันแห่งนั้น นะฮะช่างกลบุรณพนธ์ ถือกำเนิดเกิดขึ้นโดยอาจารย์นิพนธ์บุรณจันทร์ท่านเป็นผอ.และเป็นเจ้าของโรงเรียนนะฮะ
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นิพนธ์บูรณจันทร์นะครับ
ดำเนินการสอนโดยท่าน
เป็นตัวแทนท่านอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับเป็นผู้กล่าวครับ
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นะฮะ เราเปิดขึ้นครั้งแรกในปี 2518 ส่วนชีวประวัติของอาจารย์นิพนธ์บุรณจันทร์ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะทำ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ด้วยครับ
สวัสดีครับทุกท่านที่
เล่าให้ฟังนะฮะ ท่านเป็นลูกหม้อเป็นสายเลือดช่างกลปทุมวัน
มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
และเป็นอาจารย์ของโรงเรียนกนกเทคโนโลยี
ผมนิพนธ์บุรณจันทร์ครับ ศิษย์เก่าช่างกลเลขประจำตัว
และโรงเรียนเทคโนโลยีกรุงเทพก่อนที่ท่านจะมาเปิดสถาบันเทคโนโลยีช่างกลบุรณพนธ์นะฮะ
1450 ครับ เก่าชิบหายเลย
เราใช้ชื่อโรงเรียนช่างกลบุรณพนธ์ตั้งแต่ปี 2518 ไปจนถึงปี 2528 นะฮะ หลังจากนั้น ทาง กรมอาชีวศึกษา ได้ดำเนินทำหนังสือมาขอให้เราเปลี่ยนชื่อสถาบันข้างหน้านะฮะเราก็ทำการเปลี่ยนจากช่างกลบุรณพนธ์เป็นชื่อเทคนิคบุรณพนธ์นะฮะโลโก้และทุกคนจะรู้จักพวกเรา ส่วนใหญ่ ก็คือเด็กบูนะฮะ BU นะฮะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนไปครื้นเครงใน มหกรรมคอนเสิร์ตที่ใดเราก็จะเรียกตัวเองว่าเด็กบูหรือ BU นะฮะ เรามีเพลงของเราเองนะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีวงสุนทราภรณ์ นะฮะซึ่งอาจารย์นิพนธ์บุรณจันทร์ท่านเป็นนักร้องอยู่ในวงสุนทราภรณ์ก็ได้แต่งเพลงมาร์คช่างกลบุรณพนธ์เข้าด้วยเหมือนกันนะฮะเพลงนี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควรในยุคเริ่มต้นนะฮะ สำหรับช่างกลบุรณพนธ์นั้นเปิดปี 2518 แล้วก็ ปัจจุบัน ถูกดำเนินการให้ปิดการเรียนการสอนและยุบสถาบัน ไปตั้งแต่ปี 2540 นะฮะคราวนี้ ในบรรดา เด็กรุ่นน้อง และเพื่อนร่วมรุ่นหลายๆคนส่วนใหญ่จะ เรียกพวกเราคาบเกี่ยวขึ้นมากับ สถาบันอีก3สถาบันนะฮะซึ่งเกิดรุ่นราวคราวเดียวกันและมีชื่อเสียงโด่งดังในรุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะซึ่ง หลายๆท่านรุ่นน้องหลายๆคนมักเรียกรวมกันว่า4คิงก็คือช่างกลบุรณพนธ์ก่อสร้างอินทระเทคโนโลยีประชาชื่นและก็กนกเทคโนโลยีนะฮะ4โรงเรียนนี้รวมกันเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะเรียกแล้วว่า4คิงและก็เป็นที่มาของหนังภาพยนตร์เรื่อง4คิงนะฮะในภาพยนตร์ชุดนั้น เนื้อเรื่องดำเนินการจากการที่ผมได้ดู คร่าวๆนะฮะก็เข้าใจว่าน่าจะได้ข้อมูลจากศิษย์เก่าของพวกเราทั้ง4สถาบันเอามารวมแล้วก็เติมแต้มสีสันเข้าไปนะฮะในส่วนนั้นก็ทำให้เด็กรุ่นหลังๆเรียกขานพวกเรา4สถาบันว่า อยู่ในยุค4คิงนะฮะหรือยุค90แต่ในสมัยนั้นพวกเราไม่ได้เรียกตัวเองว่างั้นแต่ก็รู้กันนะฮะบูอินชื่นก็คือเป็นโจทย์ที่ไขว้กันในช่วงนั้นนะฮะ แล้วก็สำหรับเหตุผลที่สถาบันโดนปิดนะฮะก็ เท้าความเข้าใจ ในบรรดาเทคโนโลยีทุกโรงเรียนในยุค 90 นะฮะ ผมค่อนข้างจะกล้าพูดได้ว่ามีโรงเรียนเดียวคือช่างกลบุรณพนธ์ ที่ถูกกระทรวงศึกษาธิการสั่งปิดนะฮะนอกนั้นจะปิดด้วยตัวเองนะฮะปิดก่อนว่าง่ายๆแต่ถึงแม้ว่า ไม่ปิดก็อาจจะโดนกระทรวงสั่งปิดเหมือนเช่นพวกเรา นะฮะ เราโรงเรียนช่างกลบุรณพนธ์โดนกระทรวงศึกษาธิการยื่นโนติสครั้งแรก ให้เด็กอยู่ในความสงบ และประพฤติที่ดีขึ้น ตั้งแต่ปี 2538 นะฮะจนเรื่อยมาจนถึงข่าวใหญ่ในปี 2540 นะฮะมีนักเรียน นักเรียนรุ่นน้องของเรา 5 คน ทำเหตุที่ สังคมไม่ยอมรับนะฮะก็เป็นเหตุการณ์แรกในประวัติศาสตร์ นักเรียนโรงเรียน ในสังกัดอาชีวศึกษาที่โดนตัดสินประหารชีวิต 5 คนนะฮะซึ่งผมก็ไม่ขอพูดถึงในเหตุการณ์นั้นนะฮะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเพ่งเล็ง ที่กระทรวงศึกษาธิการเพ่งเล็งโรงเรียนเราสถาบันเรา และหลังจากข่าวใหญ่ ที่นักเรียนเรา 5 คน ไปมีเรื่องมาก็มีข่าวอื่นตามมาโดยติดกัน จนมาในปี 2541 เสนาธิการ ของกรมอาชีวศึกษาในสมัยนั้น สั่งภาคทัณฑ์ไม่ให้รับนักศึกษาปวช และปวส เพิ่มในปี 2541 นะฮะและปี 2542 กระทรวงศึกษาธิการสั่งปิดตายถาวร โรงเรียนเราจากเหตุการณ์ใหญ่หนึ่งเหตุการณ์นะฮะซึ่งเหตุการณ์นั้นมี รุ่นน้องในโรงเรียนช่างกลบุรณพนธ์เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ3คน1คนพิการจนถึงปัจจุบันนะฮะหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้มีการตามล้างตามแค้นกันเกิดขึ้นแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการไม่ให้โอกาส โรงเรียนเรา ในการทำในการเปิดการเรียนการสอนอีกครั้งก็คือเป็นที่มาที่การที่เราโดนยุบนะฮะ และหลังจากที่ยุบแล้ว แม้ว่าจะมีรุ่นน้องหลายคนและอาจารย์นิดาบุรณจันทร์ลูกสาวท่านอาจารย์นิพนธ์บุรณจันทร์ได้ก่อตั้งโรงเรียนขึ้นมาซึ่งก็เป็น DNA ของช่างกลบุรณพนธ์ก็คือนิดาบริหารธุรกิจวิศวกรรมนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ขอพูดถึงเราจะพูดถึงแต่เหตุการณ์ต่างๆที่ผมเคยเรียนนะฮะแล้วก็ หลายๆเรื่องที่ทุกท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินที่ไหน ที่ช่างกลบุรณพนธ์นั้นมี ประวัติและมีประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมานะฮะ สำหรับวันนี้จะขอเข้าไปพูดคุยก็คือว่าที่ช่างกลบุรณพนธ์เด็กทุกคนที่เรียนจะรู้ว่าท่านอาจารย์นิพนธ์ไม่ให้พวกเรานั่งยองๆนะฮะเราจะเป็นหนึ่งในสถาบันศึกษาซึ่งไม่มีใครเด็กช่างกลคนไหนนั่งยองๆในสถาบันและภายนอกน้อยมากนะฮะเพราะว่าอาจารย์นิพนธ์ไม่ชอบนะฮะสอง เรา ระบบที่ดังที่สุดของเรียนเราแล้วเป็นระบบที่หลายๆสถาบันนำมาใช้ก็ดี นะฮะแล้วก็ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นการรับน้องที่โหด เพราะในปี 2555 56 นะฮะ น้องๆนิดาบริหารธุรกิจก็มีการรับน้องจนเกิดการเสียชีวิตนะฮะแต่จริงๆแล้วการรับน้องของสถาบันช่างกลนั้นไม่ได้โหด อย่างที่ทุกคนคิดนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนกลัว และก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นเอกลักษณ์น่าจะเป็นสถาบันเดียวเลย ผมคิดว่าเป็นระบบรุ่นหรือการเช็ครุ่นนะฮะ เรามีระบบรุ่นการเช็ครุ่นที่ค่อนข้างจะโหด นะฮะก็คือ
นอกจากนี้เรายังมีประเพณีปฏิบัติสืบต่อเนื่องกันมา แล้วก็ประเพณีที่เรายึดถือและกระทำกันในรั้วสถาบันของเรานะฮะอีกหลายต่อหลายเรื่อง และก็เหตุการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตนั้นของผม ในโอกาสต่อไปเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่านะฮะถึงที่มาที่ไป ของ ตำนานเสื้อฟ้าของเรานะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอขอบคุณเครดิตภาพ จากสมาคมศิษย์เก่าช่างกลบุรณพนธ์ และเครดิตภาพจากสมาคมศิษย์เก่าช่างกลปทุมวัน นะฮะแล้วก็ฝากเพื่อนพี่น้องอาชีวะยุค 90 และน้องๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วเดี๋ยวโอกาสต่อมาเราจะกลับมาเล่าเรื่องราวดีๆ ให้ฟังในยุคนั้นนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับ